สวัสดีทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือว่ายูโร 2016 นะครับ คู่เปิดสนามครับเจ้าภาพฝรั่งเศสพบกับโรมาเนียครับ ทั้ง2ทีมเนี่ยสถิติพบกันนะครับ10 นัด ล่าสุดนะครับที่เจอกันเนี่ยเป็นฝ่ายฝรั่งเศสที่เอาชนะไปได้ถึง 5 นัดนะครับแล้วก็ เป็นผลเสมออีก 5 นัดนะครับผมโดยที่ 5 เกมหลังสุดเนี่ยนะครับเป็นผลการเสมอสัก4 ครั้งนะครับผม แล้วก็โรมาเนียเนี่ยยังไม่สามารถเอาชนะฝรั่งเศสได้นะครับก่อนที่จะเริ่มเกมสำคัญของคู่นี้เรามาเข้าสู่พิธีการในสนามกันก่อนนะครับผม เพลงชาติของโรมาเนียครับ ลำดับต่อไปครับเพลงชาติของ ทีมชาติฝรั่งเศสครับเจ้าภาพ ครับเสร็จสิ้นพิธีการในสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูรายชื่อ 11 คนแรกของฝรั่งเศสกันก่อนนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นอูโกยอริสครับกองหลังมีอาดิรามีโรลองกอสเซรีบาการิซายาปาติสเอฟราครับแดนกลางมีแบสมาตูดี้เอกโกโลกองเต้ปอป็อกบาครับสับสานด้านหน้าดิมดี้ปาเยส โอลิเวียชิรูแล้วก็อังตวนกริสมันครับฝั่งของโรมาเนียครับคอสเตลปฏิบัติครับผู้รักษาประตูครับ ราชคิลิเกสคอสมินโมเตครับอเล็กซันดูมาเตลรัชวานรัชครับกองกลางมีมิไฮบินติลี่โอวิอูโฮบันนะครับ นิโคเล่ซันคูครับสามสันด้านหน้าอาเดียนโปป้าบ็อกดานซันคูแล้วก็กาเบรียลต่อเย่ครับเกมที่ซัดฟองเริ่มต้นขึ้นแล้วครับนัดเปิดสนามครับฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป 2016 นะครับหรือว่ายูโร 2016 นั่นเองนะครับ บอลอยู่ที่ชิรูให้ที่กริสมันครับลุยขึ้นมาก่อน ฝรั่งเศสค่อยๆทางเกมขึ้นไปครับบ็อกบาขึ้นเร็วครับเกือบโดนสไลด์นะเมื่อสักครู่ สายาไปที่บ็อกบาเล่นเร็วกับสายาครับมาที่กริสมันอีกครั้งหนึ่งครับแล้วชิรูอยู่ข้างใน อาติลี่ขออภัยครับพินทิลี่แหมมาบล็อกไว้ได้ก่อนครับยังไม่ออกหมูจังหวะนี้เปิดมาแล้วชิลูโคกเอ้า 1-0 ครับโอ้โหฝรั่งเศสได้เร็วเหลือเกินครับ โอ้ผ่านไปไม่กี่นาทีครับนี่นะครับแผงลิ้นอีกแล้วครับชิรู โอ้มันยังไงครับเมื่อสักครู่ครับผู้เล่นโรมาเนียนี่ยังกักกักกันอยู่เลยครับแล้วเจ้าบ้านเราก่อนแล้วครับโอ้โห 1-0 ครับ เด็ดขาดครับจังหวะนี้จากครอสซิ่งของบาการิสัญญาครับ โอ้โหครับต้องบอกว่าเป็นประตูเปิดสนามที่เร็วเหลือเกินนะครับ ดูครับจังหวะนี้ต้อง ชมคนลุยมาอย่างไม่ออกครับผู้เล่นของโรมาเนียนี่ไป โอ้ผู้สินไม่ไลน์แมนนี่ไม่ยกธงนะครับแล้วเปิดมาอย่างนี้โดนเลยครับส่วนสูงของชิรุเราได้เปรียบเลยครับ โอ้คอซินโมตินี้ไม่พร้อมเล่นนะครับจังหวะนี้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ยกข้ามมาแล้วเปิดเลยทันทีครับด้วยซ้ายครับ โอ้ชิรูหม่งลูกนี้ โอ้ 1-0 ครับฝรั่งเศส ออกนำไปก่อนเลยครับผม โอ้ผ่านไปเพียง4 นาทีเศษๆนะครับโอ้ 1-0 ครับเจ้าบ้านนำก่อนเลยครับ ขอบคุณ แพทดีๆจากพี่ดังสุริยะด้วยนะครับผมทำให้ เพื่อนๆชาวไทยได้เล่นแพทดีๆแบบนี้กันนะครับขอบคุณมากนะครับ อาเดียนโปป้าต้องบุกแล้วครับโรมาเนียโดนก่อนมาจากวันนี้ยังทันครับแล้วโปป้าขออภัยครับขึ้นบ้านดวลกับซายา เดินกลับเข้ามาบินติลี่สันคูโอ้โห จะให้กับ ทางด้านกับเบี้ยวต่อเย่ครับแหมไปติด คุยกับว่ามาตุยดี้ บอกว่า นำก่อนก็เล่นง่ายขึ้นครับนี่ครับไม่รีบแล้วเจ้าภาพ บอกว่าไปที่ชิรุ ขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆนิดหนึ่งครับผมนิดหนึ่งครับ นี่มันเป็นเกมนะครับเกม PES 2016 นะครับ ขออนุญาตลดลงนิดหนึ่งครับรู้สึกว่ามันสูงเกินไปครับ โอเคครับผม เอ็งโกโลกองเต้มาที่บาเยตเอาอะไรครับแต่วันนี้คืนกลับมามีโอกาส <laughs> ไม่ไปเองครับแม่แต่ใจคืนกับชิรูแล้วสวนกลับบ้างแล้วโรมาเนีย บอลดาซันคูเร็วแต่ดีครับสปีดมาจากวันนี้กาเบียวต่อเยให้มาจากวันนี้เรามีโอกาสแล้วครับโอ้ยังไม่ไงวันนี้ยิงด้วยซ้าย <laughs> โอโกยอริเตรับไม่มีกระชอกครับยืนตำแหน่งดีอยู่ครับแหมเสียงปรบมือจากแฟนๆครับ ก็ตามมาเชียร์กันครับเกมนี้เจอกับเจ้าภาพฝั่งของโรมาเนีย ไปที่บาเยตมาที่ปอกบากองเต้กริสมันครับบีบอยู่ตรงกลางแล้วชิรูหาพื้นที่ว่างให้แล้วครับจะโยกไม่ผ่านติสโมติ คอสมินคืนกลับมาครับแล้วต้องรีบถ่ายบอลไปข้างหน้าเลยครับแหมผู้เล่นฝรั่งเศสเข้ามาบีบกดดันเร็วนะครับ ก็จะทำขึ้นฝึกพากย์ฟุตบอลผ่านเกม PES 2016 นะครับมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยครับอาเดียนโปปาหลอกสวยจังหวะนี้เราปิติลี่ลุยขึ้นมาบ้างโรมาเนียมีโอกาสติดแบสมาตุยดี้ครับ มาตุยดี้ยังไม่ให้แล้วจะไปเองจ่ายไปติดกันเองครับโอ้โหปอกปาเนี่ยไม่รู้จังหวะกันครับ ก็ตอนนี้โปป้าขึ้นกันมารัชวานรัชมาที่ซันคูเบิ้ลเดียวครับโรมาเนียแล้ว ซันคู ยังขึ้นหน้าไม่ได้บนกันมาวิเตอรี่อเล็กซานโดมาเตลให้ไปติด รามี่เอาครับตัดได้คือครับฝรั่งเศสกองเต้ชิรู รูปร่างสูงใหญ่นะครับชิรูนี่ดูครับอย่ายืนกับแผงหลังของโรมาเนียนี่ดูแตกต่างกันเลยนะครับ กิเกสโอ้โหจังหวะนี้ครับกริสมันเนี่ยส้มหล่นครับแต่ว่าทำไม่ดีเท่าไหร่ครับกริสมัน มันต้องรีบยิงครับจังหวะ ฉาบฉวยแบบนี้นะครับแหมต้องไม่พลาดครับโรมาเนีย นะครับโฮบัน ก็กลับมาครองเกมได้ครับหลังจากที่ โดนฝรั่งเศสนวดอยู่ช่วงแรกนี่เสียประตูไปก็ตั้งเกมได้ครับโรมาเนีย เบียวต่อเยะโดนกับเอฟรายังผ่านมาไม่ได้แต่ว่ายังลุยต่อครับ หมาจากนี้หลุดมีโอกาสว่าซันคุหลับหน้าไปแล้วครับโอ้โห ผลงานที่ดีที่สุดของโรมาเนียต้องย้อนกลับไปปี 1994 นะครับ ปีนั้นในพวกเขาเข้าถึงรอบ8ทีมสุดท้ายครับในศึกโวลด์คัพนะครับ ฝรั่งเศสก็ผลงานที่ดีที่สุดต้องนึกถึงยุคของ ซีเนดีนซีดานนะครับตอนนั้นในปี 1998 พวกเขาเป็นเจ้าภาพครับศึกฟรองก์98 ได้แชมป์โลกไปนะครับชนะบราซิลไป3-0นะครับแล้วก็ อีก2ปีถัดมาครับคว้าแชมป์ยูโรนะครับ โอบันตักได้ครับมาที่โรมาเนียลุยขึ้นมาอดิรามี่ดักรออยู่แล้วครับแม่เอ็กโบโลกองเต้ขึ้นกลับมา มาตุยนี่ทางซ้ายเติมเลยครับบาเยส ชิรูคอบอลขึ้นมาที่กองเต้ โรมาเนียนี่พอเสียบอลนี่ถอยไปตั้งรับทั้งทีมเลยครับชิรูไม่ผ่านครับโมติขึ้นกลับมา เปลี่ยนมาทางซ้ายรัช ปินทิลี่ ซันคู นี่ครับบอกดานซันคูกับทางด้านนิโคเลซันคูใหม่เล่นกันเข้าขาวันนี้ครับเดียวต่อเย่ครับทางซ้ายทางขวาครับขอไป ครอสตัดนี้มีโอกาสโปป้าแล้วเบอร์ที่ซันคูคืนกลับมาติดอีกแล้วครับเราพลิกมาจังหวะนี้ยิงโอ้โหตีเสมอครับโรมาเนียเอาแล้วครับ1-1ครับ โอ้ยไม่ใช่งานง่ายที่ฝรั่งเศสจะเคี้ยวแล้วครับวันนี้นี่ครับตีเสมอได้จาก บอกดานซันคูครับ สุดหน้าของโรมาเนีย1-1ครับอุโกโจริเซ็งครับ เกมแรกนี่มันก็มีทั้งความกดดันด้วยครับแฟนๆเข้ามาเชียร์กันเยอะเป็นคู่เปิดสนามนะครับ ดูจากวันนี้ต้องชมการให้ของทางด้านกาเบรียลนะครับแล้วเจาะมาที่ตรงกลางหลอกให้ครับโอ้โหรู้ใจครับอาเดียโปป้านี่คืนกลับมาแล้ว โอ้โหโชคช่วยครับจังหวะพลิกหนีได้ครับ ต้องชมว่าการประกบของอาเดียรามี่นี่ผิดพลาดนะครับจังหวะบอลมัน ไปเข้าทางของบอดานซันคูนะครับนี่ครับจังหวะให้ เฉลยเป็นกลูของเต้มาแล้วเข้าทางของบอดานซันคูครับ พลิกหนีอดิรามี่มาแล้วซัดผ่านมือโกยอริสเข้าไป 1-1 ครับ โรมาเนียทำได้ครับ หลังจากที่โดนออกนำเร็วไปนี่ก็ กลับมาตีเสมอได้แล้วครับโรมาเนีย 38 นาทีครับ1-1แล้วครับเกมที่สตาร์ทฟองกับศึก ยูโร 2016 คู่เปิดสนามครับผมก็ไม่รู้ว่าเกมจริงๆเนี่ยจะเป็นการแข่งขันจริงๆจะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็ ทำขึ้นเพื่อฝึกพากย์นะครับผ่านคลิปฟุตบอลเอาครับชิรูมีโอกาสโดนสไลด์ขวางไว้ผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับจังหวะต่อเนื่องแต่ว่า แหมน่าจะมีใบเหลืองย้อนหลังด้วยครับจังหวะนี้ดูเข้าบอลหนักไปหน่อยครับฝั่งของโรมาเนียคือกระบาแล้วตั้งเกมได้เป็นโรมาเนียที่บุกใส่แล้วนะครับ ยุครุ่งเรืองนี่ต้องนึกถึงช่วง ผลงานสุดฮอตของ จอร์จี้ฮัจจีนะครับที่พาโรมาเนียเนี่ย โชว์ผลงานได้ดีในศึกฟุตบอลโลกปี 1994 ครับกริสมันขึ้นมา รอเพื่อนครับไม่ผ่านลัชแล้วมาตัวดีให้ที่บาริสยา เปิดมาอีกแล้วครับโอ้โหทุบออกไปก่อนครับ อันติลิมอนแล้วจะสวนเร็วได้ไหมมาแล้วครับ ผู้สิน แต่ไม่ให้สวนกระเป๋าจบครึ่งแรกไปเลยครับเสมอกันอยู่1-1กับฝรั่งเศสกับโรมาเนียครับ โอ้เดี๋ยวเรามาดูเหตุการณ์สำคัญใน ช่วง 45 นาทีแรกกันก่อนนะครับ นี่ครับโอกาสมาเลยครับของฝรั่งเศสนาทีที่ 5 ครับขึ้นเป็นนาทีที่ 5 นะครับ4นาทีเศษๆครับที่ชิรูมง คือจังหวะนี้ผู้เล่นโรมาเนียเนี่ยดูจะหยุดครับคิดว่าบอลออกไปจังหวะที่ นิ่งกันไปทั้งทีมนะครับเนี่ยแต่ว่าผู้ตัดสิน ไลน์แมนไม่ยกธงก็เล่นต่อไปครับฝรั่งเศสแล้วแต่วันนี้ครับมาตีเสมอได้ 39 นาที 39เลยครับจากบอดานซันคูครับก็ยังไม่รู้ว่าใครจะกำชัยในเกมนี้ไปนะครับเรามาชมกันต่อในอีก 45 นาทีของครึ่งเวลาหลังครับ มีข้อผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับผม พอไม่ได้พากนานๆกลับมาก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ ปิเตลี่ครับเขียวเริ่มเกมในครึ่งหลังครับโรมาเนียได้ครองก่อนแล้วลัชวาลัชให้มา อาเดียนโปรบา วันนี้ทำได้ดีครับโปรป้าดึงผู้เล่น ของ ฝรั่งเศส โอ้จังหวะนี้บอลสปีดตามไม่ทันครับบากาลิสัญญา ทุ่มมาที่กริสมัน บทบาทยังไม่มากเท่าไหร่ครับอังตวนกริสมันจังหวะนี้ไต่เกือบพลาดครับ สันคูที่รอโฉบอยู่แล้วครับอองเต้ ไปเยไทยที่ป๊อกบาเนี่ยพยายามให้เร็วขึ้นครับครึ่งหลังแล้วจังหวะนี้อังตวนกริสมัน ก็เซลปันติลิมอนนี่รออยู่แล้วนะครับ อ่านจังหวะเกมแล้วออกมา รับบอลได้ก่อนอะไรครับโรมาเนียตั้งเกมต่อเย่ นี่ครับให้มาแล้วซันคู แหมลงมาเป็นเหมือน playmaker เลยครับแต่ว่าเจ้าตัวนี่เล่นหน้านะครับวันนี้ซันคูวิติลี่ คือกลับมาครับ มาเตลต่อเย่จะให้ติดมาตุยดี้แล้วฝรั่งเศส ขึ้นเร็วไม่ได้อดิรามี่ ปาติสเอฟราครับ ขอบคุณสุดยอดแพทจากพี่ดังสุริยะด้วยนะครับผม อันกปาเยตให้มาที่ ชิรู รูปเกมนี้ยังดูระวังดูเกรงๆทั้ง2ทีมนะครับไม่กล้าเปิดเกมแรกกันเท่าไหร่ครับ อาเดียนโปป้า มาครับรอเพื่อนขึ้นมาซันคู นิโคเลซันคูให้ไปทางซ้ายแล้วบล็อกบาร์ครับใช้ความแข็งแกร่งเบียดแย่งมาได้กอสเซนี่ให้ที่มาตุดิมานะครับกองเต้ คืนที่บล็อกบาร์ เกมดูเหนื่อยๆไปเหมือนกันนะครับเล่นอย่างระมัดระวังครับทั้งสองทีมก็อยากได้3แต้มของเกมแรกนะครับ ครับอาเดียนโปป้าแล้วจะสวนกลับเร็วจังหวะนี้เปิดบาร์แล้วซาคุเจอกับรามี่ต้องออกมาเตะทิ้งก่อนครับแล้วอูโกยอริสกลับทันไหมแม่ยังไม่ยิงสวนครับลูกนี้ โอ้โหเกือบไปครับจังหวะความเร็วของบ็อกดานซันคูครับอูโกยอริสออกมาตัดได้ก่อนจังหวะนี้สวนกลับได้ไหมฝรั่งเศส เอฟรา ปาเยสให้มาที่ เอฟราครั้งนึงขึ้นมาที่กองเต้ครับ จะเจาะยังไงครับต้องดูลูกทีมของ เดชองนะครับเกมนี้ โค้ชอังเกล โยดาเนสกูของโรมาเนียนี้ ทำทีมมาได้ รัดกุมแล้วก็เกมรับยอดเยี่ยมนะครับวันนี้ฝรั่งเศสยังเจาะไม่เข้านะครับ มีข้อผิดพลาดลูกเดียวในช่วง5นาทีแรกนะครับเสียลูกหมูให้กับชิรูไปนะครับ คือทุกทีมที่เข้ามาในยูโรนี่ไม่มีง่ายแน่นอนนะครับพวกเขามาด้วยความมุ่งมั่นกันทุกทีมครับชิรูจับพลิกจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้ต่อเนื่องครับ จังหวะโดนทำฟาวไม่ถึงกรีซมันแล้วบาการีซายาหลุยต่อครับชิรูจะยังไงไหมวิป๊อกบาถึงก่อนแล้วโอ้ยเบียดแยกแล้วยิงแบบนี้โอ้โหแล้วทำอีกแล้วหนึ่งได้ครับป๊อกบาครับมาเป็นฮีโร่หรือเปล่าเกมนี้ โอ้โหลุยมาเองครับแล้วก็ทำได้ครับ โอ้ดูเจ้าตัวครับแหมขอเสียงแฟนๆหน่อยครับ ดูอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ความขยันของบาการีซายาครับให้วันนี้ชิรูแล้ว บังแล้วงัดให้โอ้โหวิ่งเติมสอดขึ้นมาครับยิงจังหวะแรกนี่ไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ว่าบอลมันไปแฉลบปาติลิมอนแล้วมาเข้าทางโอ้โหมีโชคนะครับจังหวะนี้ โอ้3-2ครับ ดูอีกครั้งหนึ่งครับมุมนี้ไม่นำหน้าครับว่าเติมมาจากตรงกลางนะครับขอแล้ววิ่งสปีดใช้ความเร็วครับบอกว่า คือฝั่งของโรมาเนียนี่ไปกังวล ต้องบอกว่าไปพะว้าพะวงนะครับ กับทางด้านแบชมาตุยดีแล้วปอกบายิง3เข้าไปจังหวะนี้ครับ 2-1 แล้วครับฝรั่งเศส นำอีกครั้งครับ แฟนๆขอเสียงแบบช่วยส่งเสียงนะครับบอกแฟนๆ เจ้าภาพวันนี้นี่ ต้องเต็มที่นะครับแมตช์แรก เอาเลยครับ69 นาทีครับนำอยู่ 2-1 แล้วฝรั่งเศสเอาดักได้ชิรูเกมจะเปลี่ยนหรือเปล่าครับโมเมนตัมตอนนี้มาที่ฝรั่งเศสอีกครั้งหนึ่งกริสมันไอที่บอกว่าผู้โดนเสียบจังหวะนี้ครับ โดนที่บอลครับแต่ว่าล้มลงไปผู้ตัดสินให้ว่า ไปจังหวะของโรมาเนียต่อเนื่องนะครับโปป้าลุยขึ้นมา นี่ครับพอโรมาเนียเสียประตูนี้พวกเขาก็จะรีบเร่งเกมบุกครับตอนแรกเหมือนเล่นประคองประคองระมัดระวังครับรอจังหวะโฉบฉวยแต่ว่าวันนี้อยู่ไม่ได้เลยครับ จังหวะนี้กาเบรียลหูจะวอลเล่ครับยังดีมาดักไว้ได้ครับเอฟราหูพร้อมเก่าครับกระโดดเกี่ยวบอลได้ก่อนครับ เกือบไปครับฝรั่งเศส อันตรายเหมือนกันครับกาเบรียลตอเย่ของเตะคืนกลับมาที่เอฟราให้มาทางซ้ายมาเยสคืนกลับมาครับ โอ้ได้เร็วขึ้นนะครับชิรูโดนหนักได้ ซันคูโอ้ดูครับกองหน้าต้องลงบอลตรงกลางนะครับ อันนี้ก็จัดตำแหน่งตามข้อมูลที่คิดว่าผู้เล่นน่าจะลงสนามนะครับผม อันนี้ครับ เพราะว่าอัดก่อนที่คู่จริงๆจะแข่งกันนะครับ ก็ไม่ทราบผลจริงๆครับอันนี้ก็ให้ AI เล่นกันเองแล้วก็ฝึกพากไปนะครับแม่จะเล่นเร็วจากวันนี้ยังได้อยู่ครับซานคู ข้างหน้าขออยู่เอฟราอีกแล้วครับตัดวิ่งตัดมาโฉบเฉยๆเลยนะครับชิรุ จะสวนได้ไหมกิสมันอยู่แล้วทางหน้าพลิกมาได้ครับปาเยส ดิมิทรีให้มาตรงกลางชิรุแล้ว ดูครับกรีซมันยิงแบบนี้โอ้โห แม้เป็นแฟนโรมาเนียนี่ใจหายครับยิงยังดียังมีคนที่อยู่ครับปาติลิบอน ยืนตำแหน่งได้ดีครับยิงก็ยิงดีแต่มันอาจจะยังไม่แรงครับที่ทางได้แต่ว่ายังไม่แรงพอครับกรีซมันรีบไปหน่อย โอ้เกือบโดนลูกที่3ครับโรมาเนีย ต้องลุยครับพอลุยนี่เปิดพื้นที่ว่างให้ผู้เล่นฝรั่งเศสเจาะเข้าไปแล้วนะครับซันคูไปทางซ้ายครับอาเดียนโปป้า มาตรงกลางแล้วซันคูคืนกลับมาแล้วเบิร์นไปทางซ้ายครับรัชวานลัดเกี่ยวตัวนี้โอ้โหทำบอลลั่นออกไปเองครับ เปลี่ยนตัวแล้วครับ เบอร์หมายเลข17ครับลูเซียนสามาเทียนนะครับโอ้โหลงมาแทน แต่ดูไม่ทันเมื่อสักครู่ป้ายขึ้นเร็วนะครับขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวได้ จะแจ้งอีกครั้งหนึ่งครับ ทางด้าน ลูเซียนสามาเทียนนะครับสามาเทียน เอ็งโกโลกองเต้ชิรูมาช่วยเกมรับแล้วครับตอนนี้ สายาคริสสันเบิ้ลแล้วมาที่บล็อกบาร์ครับไม่ล้ำหน้าแล้ววิ่งสอดขึ้นมา บล็อกบาร์โยกหลบมาได้ คิริเกส3แล้วโอ้โหบันดูครับแบบประคองได้ทดเวลา1 นาทีครับ ของโรมาเนีย ยังมีเวลาอยู่จะทันหรือเปล่าครับแหม อันนี้ทดเวลาครบแล้วนะครับ อาเดียนโบป้า เกมแรกเจ้าภาพจะทำได้หรือเปล่าครับแหมแล้วก็จบเกมไปครับฝรั่งเศสครับ เกมแรกเอาชนะโรมาเนียไปได้ครับฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยูโรนัดเปิดสนามนะครับเจ้าบ้านเจ้าภาพนะขออภัยครับเจ้าภาพฝรั่งเศสก็เอาชนะโรมาเนียไปได้2-1ครับ นี่เป็นการ ฝึกพากย์ฟุตบอลผ่านเกม PES 2016 เวอร์ชัน PC นะครับผมใครหลายคนถามว่านี่คือเกมของเพย์อะไรครับนี่คือของ PC ครับผมแต่ว่าของ PS4 PS3 ก็มีนะครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมเสมอมาครับมีข้อผิดพลาดประการใดซึ่งต้องมีแน่นอนผมต้องขออภัยนะครับผมแล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมเสมอมาครับไว้เจอกันใหม่ในแมตช์หน้ายูโร 2016 ว่าจะเป็นทีมใดนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ